โรมาโน่เปิดเผยอนาคตจอมทัพลิเวอร์พูลหลังมีข่าวย้ายออกจากทีมฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวคนดังชาวอิตาลีเปิดเผยว่า ติอาโก้ อัลคันทาร่า กองกลางจอมเทคนิคชาวสเปนของลิเวอร์พูล ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป จนหมดสัญญาในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ตลอดฤดูร้อนที่ผ่านมา จอมทัพวัย สามสิบสอง ปีตกเป็นข่าวกับหลายสโมสร ทั้งในซาอุดีอาระเบียและลีกตุรกี แต่สุดท้าย ติอาโก้ก็ยังอยู่กับหงส์แดงต่อไป พร้อมกับเป็นทางเลือกให้กุนซือเยอร์เก้นคล็อปได้ใช้งาน ขณะเดียวกันนั้น ติอาโก้ซึ่งกำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูล แต่ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยๆ จนพลาดการลงเล่นไปหลายเกม แต่โรมาโน่ยืนยันว่ากองกลางชาวสเปน จะไม่ย้ายไปไหน และการพูดคุยเรื่องสัญญาในอนาคตจะเกิดขึ้นหลังจบซีซั่น โรมาโน่กล่าวว่า ติอาโก้ต้องการอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อไป เขาแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจน ตอนนี้เขากำลังมีสมาธิอย่างเต็มที่กับฤดูกาลนี้ ส่วนปี สองพันยี่สิบสี่ ติอาโก้ และบอร์ดบริหารสโมสร จะตัดสินใจร่วมกันว่าจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือไม่ ติอาโก้จะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่กำลังพูดคุยกันในตอนนี้